อันที่จริง ข้าก็ทำงานอยู่กับพ่อท่านมาตั้งนาน เราสองคนก็รู้จักกันดี ท่านจำอะไรเกี่ยวกับข้าไม่ได้เลยหรือ
จริงเหรอ นี่ เราสองคนเนี่ยรู้จักกันมานานแล้วเหรอ ข้าขอโทษนะคือข้าแย่จริงๆเลยอ่ะคือ ข้าดื่มยาพิษเข้าไปอ่ะแล้วข้าก็สลบไป พอตื่นขึ้นมา ความจำมันก็หายไปหมดเลย
แล้วท่านจำได้หรือไม่ ว่าดื่มยาพิษเข้าไปเพราะเหตุผลใด
เจดอะเล่าให้ข้าฟังว่า ข้าผิดหวังจากคนรักก็เลยกินยาฆ่าตัวตาย แล้วหลวง หลวงอะไรสักอย่างนี่แหละก็ไปพบศพข้าแล้วก็เลยเอาศพข้าเนี่ยมาส่งไว้ที่บ้าน
หลวงบรรจง
ใช่ หลวงบรรจง ท่านรู้ได้ยังไงอะ
ข้าเอง หลวงบรรจง
ว้าว ท่านนี่เองที่เป็นคนพบศพข้าแล้วอย่างนี้ คนรักของวรเดช หมายถึงคนรักของข้าเนี่ยคือใครเหรอแล้วใครที่เป็นคนหักอกข้า
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้แค่ว่าท่านผิดหวังจากความรักเท่านั้น
แล้วอย่างนี้ ก่อนตายเนี่ยเขา ข้าได้สั่งเสียอะไรไว้บ้างหรือเปล่า
ตอนข้าไปพบท่าน ก็เห็นสิ้นเสียแล้วอะ
น้อยอ่ะ จริงหรือเปล่า หรือว่าท่านน่ะรู้อะไรมากกว่านี้แต่ไม่ยอมบอกข้า
จริงสิ ข้าจะปลดใส่ท่านทำไม
ดูดูไปแล้วเนี่ย ท่านก็ไม่น่าจะเป็นคนที่โกหกหรอก หน้าตาท่านก็ดูใส่ซื่อน่าจะโกหกใครไม่เป็น แต่ว่า พอมองหน้าท่านใกล้ๆแบบนี้แล้ว ใบหน้าท่านเนี่ย ก็หล่อฟ้าประทานเหมือนกันนะ
ฉันถามตัวเองว่าใจต้องการอะไร เหมือนว่าหัวใจเฝ้ารอสักคนเคียงใกล้ เป็นดังคนหลงทางในโลกอันแสนไกล ใครจะตอบคำถามใจ
แต่ชะตาก็พาให้มาพบกันใกล้ชิดกันผูกพันเกินฝัน